สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาอัปเดตเบบี้บล็อคโคลี่นะคะ สีขาวกับสีเขียวนะคะ ดิฉันปลูกประมาณ สิบสอง ต้นค่ะ ประมาณสองอาทิตย์นะคะ ต้นประมาณสองอาทิตย์ ก็ดิฉันก็ซื้อขวดที่ว่าพลาสติกที่ว่า เขาเอาไว้ดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำที่เขาแบบปิกนิกนะคะ ก็ ที่ฟินแลนด์อากาศหนาวก็ไม่ค่อยรดเหมือนที่เมืองไทยนะคะ สี่วันรดครั้งหนึ่ง เพราะว่าอากาศหนาวเขาก็จะไม่ค่อยเอ่อ เอ่ออันนั้นนะคะ จะไม่ค่อยแบบ เอ่อ ไม่เหมือนอากาศร้อนนะคะ ว่า ไม่ค่อยแบบ คล้ายๆคนเนาะ ไม่ค่อยดื่มน้ำนะคะ อากาศเย็นเขาก็ไม่รากเขาก็ไม่ค่อยจะ ต้องการน้ำเท่าไหร่นะคะ ปลูกที่ฟินแลนด์ก็ประมาณกะไว้สี่วันครั้งหนึ่ง รดน้ำ แล้วก็ แล้วก็ อาทิตย์หนึ่งก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ ตอนนี้ได้สิบสี่วันแล้วนะคะ ประมาณสองอาทิตย์นะคะ ประมาณ แล้วอาทิตย์หน้าก็จะมาใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะต้นเขาก็ใหญ่ขึ้นนะคะ อาทิตย์หน้า ประมาณสามอาทิตย์ก็ใส่ปุ๋ยนะคะ อาทิตย์หน้าก็ใส่ปุ๋ย ก็มาดูอัปเดตต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็มาดูกะเพรานะคะ กะเพราก็สองอาทิตย์นะคะ กะเพรากับ ใบบัวบกนะคะ ภาษาอีสานก็ ผักหนอกนะคะ ก็มาดู ดิฉันก็เอาอันนี้ ที่ซื้อตามช็อปนะคะ เพราะว่าซื้อ เอ่อแบบไม่ต้องไปซื้อ ให้เพลงๆมาเพาะนะคะ ที่ว่าทำกับข้าวเอามาแล้วก็ เป็นพลาสติกที่ทำไอ ที่ซื้อไก่นะคะ ไก่หมักไก่อะไรเงี้ยก็เอามาล้างแล้วก็มาปลูกผักต่อได้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อให้แพงๆนะคะ ประหยัดดี อันนี้ อันนี้ก็ประมาณสองอาทิตย์นะคะ แล้วก็ ถ้าโตถ้าโตขึ้นก็จะเอาฝาออกนะคะ เพราะเขา ก็ ตอน เล็กๆเนาะ เขาต้องการความอุ่นนะคะ ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ มันอากาศร้อนเนาะ ที่นี้ก็หนาวฟินแลนด์นะคะ ต้นก็สองอาทิตย์ก็ได้ขนาดนี้นะคะ ก็ใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาใส่ปุ๋ยเนี่ย อาทิตย์ที่สามก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ พร้อมกับเบบี้บรอกโคลีสีขาวก็สีเขียวนะคะ อันนี้ผักหนอกก็จะ ผักหนอก ผักหนอกนี้ ประมาณเดือนกว่านะคะเนี่ย ช้ามาก เพราะว่าเพาะเมล็ดนะคะ เดือนกว่า ก็โตขึ้นแล้วนะคะ ดิฉันก็จะทำ แบบนี้ให้นะคะ เหมือนผ้ายางนะคะ แล้วก็จะมีช่องระบายลมนะคะ ช่องระบายลมให้ เล็กๆ ก็เริ่มจะใหญ่แล้ว แล้วเอาไปขยายพันธุ์ ต้นหนึ่งก็ขยาย เขาจะ เลื้อยไปไปเรื่อยนะคะ ต้นหนึ่งก็ขยายได้ หลาย หลายไอหลาย หลาย ดิฉันจะเพาะใส่กระถางเอานะคะ เพราะปีที่แล้วเพาะ ก็ออกมาสวยมากและอร่อยด้วย หอมแล้วก็อร่อยแล้วมันไม่เหนียวนะคะ ประเทศฟินแลนด์ดิน อากาศก็ดีดินก็ดี และอากาศเย็นๆเนี่ย ผักก็อร่อยมากเลยนะคะ ก็เฉพาะ ดิฉันก็เพาะไฟแบบนี้ให้นะคะ นี่ค่ะ แล้ว เดี๋ยว วันนี้มาดูอากาศนะคะ ก็หิมะก็ยัง เหลืออยู่นะคะ อากาศ วันนี้มีแดดนะคะ ก็ดี ถ้ามีแดดก็ดีนะคะเขา ผักเขาก็จะได้โตไว เริ่มจะมีแดดแล้วนะคะ ก็จะเอามาวางตรงนี้นะคะ เอาผักมาวางตรงนี้กะเพราเอาอะไรเนี่ย เบบี้บรอกโคลีนะคะ ก็มีดิฉันก็ปลูกซูกินี่สีขาวนะคะ ปีที่แล้วนะคะ อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์ วันนี้ก็จะ มาเชาะเอาเมล็ดนะคะ ใหญ่มาก นี่นะคะ ไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะ เป็นสีขาวอร่อยเหมือนเอามาทำแกงเขียวหวานก็อร่อยนะคะ มาแกงเปิด ใส่หน่อไม้ แกงใส่เห็ดอะไรเงี้ย ดอกมันก็กินได้นะคะ ดอก เอามาลวกจิ้มพริกก็ได้อร่อยค่ะ เหมือนคล้ายๆแฟงเลย หอมเหมือนคล้ายๆแฟง แกงเขียวหวานได้ มาลวกจิ้มพริกได้ เอาผัดก็ได้นะคะ ใส่หมู ใส่อะไรหมูสามชั้น สีขาว ดิฉันก็จะเพาะ เพาะอันนี้ด้วยนะคะ เริ่มเพาะ เพาะวันนี้ เอาไว้ไปปลูกข้างนอกช่วงหน้า เดือนห้าวันที่สิบเจ็ดสิบแปดนะคะ ก็เริ่มจะร้อน ไปเพาะข้างนอกได้แล้วก็ นี่นะคะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ มีผักหลายๆชนิดยังไม่เพาะ มีสลัด มี หอม มีต้นหอม มีต้นหอม มี ผักชีไทย ผักชีลาว ก็ดูไปนะคะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ